เลยอุ๊บ รอบนี้คงหวังว่าแม่ เคเลยนะครับคอมโบนี้ เท่าไหร่ คอมโบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย 1,980นะได้อยู่นะครับผม เหลืออีก5ฟรีเกม ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม นะครับ Light of Ice and Fire อะไรก็ไม่รู้นะครับภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ผู้พิทักษ์แห่งไฟและน้ำแข็งนะครับโอเค วันนี้ก็มีทุนมา 3,000 บาทนะเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเล่นเบ็ด30ให้ดูแล้วกันนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับก็นะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love นะครับกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ มาดูกันว่า ไอ้เกมเนี้ย มันจะจ่ายหรือว่ามันจะทำกำไรให้กับเราได้หรือเปล่านะครับ ก็รับชมนะครับเพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกันนะครับผม ลายมาสวยนะ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายนะไม่จ่ายเลยนะครับโอ้โห มาได้คูณ2ก็ยังดี Scatter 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 ตัวหนึ่ง อีก30หมุนแล้วกันนะครับผมมา ไม่มาเลยว่ะเฮ้ย ต้องมาแล้วแหละรอบนี้ รอบนี้ต้องมาแล้ว มาเถอะโอเคนะครับผม scatter เข้า bet 30นะเพื่อน โอ้โหถ้าไม่มานี่แย่เลยนะ มาดูกัน โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ2ชั้นด้วยนะ เหมือนเกมคู่รักเลย มาฝั่งเดียว คูณ5เข้าไป เป็น10แล้วยังไงต่ออึ๊บ ไม่แตกไม่จ่ายเลยอุ๊บ รอบนี้คงหวังว่าแม่ เทเลยนะครับคอมโบนี้ เท่าไหร่ คอมโบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย 1,980นะได้อยู่นะครับผม เหลืออีก5ฟรีเกมหนุน อีก660ครับ นิดหน่อยนิดหน่อย คอมโบสุดท้าย โอเคกำไร 2,000 ละ อีกสัก10หมุนแล้วกันนะครับทิ้งท้ายไปหน่อยแล้วกันนะครับผม มา เท่าไหร่คอมโบนี้ โห 1,000 1,000นะเพื่อน ปึ๊บ คอมโบแม่เหล็กไม่อีกนะครับ 12,000 อีก 1,200 สองรอบติดแบบนี้ สองรอบติดเอ้ยสองรอบติดแบบนี้นะครับก็โอเค นะครับมีทุนมา 3,000 ก็ได้กำไร 4,000 แล้วนะครับผมมา ก็โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะครับผมมาสวัสดีครับผม